สอง ครับผม
รายการกบนอกกะลาศุกร์นี้
อ่านะครับคราวนี้เราก็จะมาย้อนกลับที่จุดเดิม
อ๋อ ค่ะคือการที่เราจะฟังเสียงที่เราบันทึกไปเราต้องหมุนย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเหรอคะ
ใช่ ใช่ถูกต้องนะครับ
นี่ก็ต้องเล็งให้แม่นเลยใช่ไหมคะพี่
ถูกต้องครับผมลองดูลองดูนะครับผมเพราะว่ากลไกหนึ่งร้อยสามสิบปีเนี่ยมันก็ยากอยู่นะครับผมมันมันเรื่องที่ยากมากๆเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับลองดูกันแล้วกัน
ชักจะตื่นเต้นแล้วที่จะได้ยินเสียงของตัวเองออกมาจากเครื่องบันทึกเสียงโบราณแบบนี้โอ
อ่าครับ
้
นะครับ
ค่ะ เฮ้ยมีเสียงจริงด้วยพี่
อ่า ใช่ครับผมเสียง
ค่ะ
รายการกบนอกกะลาศุกร์นี้แต่ว่าเป็นแบบบางๆเบาๆนี่แหละครับคือเสียงแรกของโลกที่มนุษย์รู้จักจากเครื่องแบบนี้แหละ
ค่ะ อืม ค่ะแต่คือคุณภาพของเสียงเขาก็จะคือประมาณเท่านี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ได้เท่านี้แหละเต็มที่แล้วนี่ก็ถือว่าวิเศษสุดแล้วครับที่มีเสียงมนุษย์ออกจากแผ่นโลหะบางๆเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ อืม